ครับจะลอง อีเซกิ 3 สูบ 32 แรง ตอนนี้จะรหัส E 3 AD 1นะครับโอ้สภาพเราก็เดิมๆนะครับ ไม่มีแกะไม่มีเปิด เราก็ล้างให้นะครับ รุ่นนี้จะมีข้อพิเศษด้วยนะตัวเนี้ยเดี๋ยวผมลองปั๊มน้ำให้เนี่ยปั๊มน้ำแน่นๆอ่ะให้ดูข้อพิเศษก่อนรุ่นนี้มีปั๊ม AC น้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ข้างล่างก็ใช้ได้นะครับ นี่มีที่แยกนี่ มีที่แยกได้ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยที่บอกดูก่อนนี่ไว้แยกน้ำมันขึ้นมาได้นี่แจ๋ว ไดชาร์จก็เป็นไดชาร์จในตัวเลยนะเดี๋ยวลองเครื่องเสร็จเดี๋ยวลองไดชาร์จให้ด้วยเอ้าฟังเสียงเลย ไป เป็นไงครับเดี๋ยว ดูน้ำมันเครื่องข้างหลัง ลองดูน้ำมันเครื่องก่อน โอเค น้ำมันปูดเลย นี่ ไม่มีไรไม่มีหลวงนะ แล้ว ไม่มีลมดับเลยนะ เดี๋ยวเล่นอีกทีนึง ก็ โอเค ตรงนี้ดับทิ้งเลยนะ ดับเลย ตรงนี้ดับอากาศครับแจ๋วครับ